สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนะคะ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในสัปดาห์ที่สองนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองคำเชื่อมสะพานประสานความหมาย หรือที่เราเรียกกันว่าคำสันธานนั่นเองนะคะสำหรับในวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของลักษณะของคำเชื่อมนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยนะคะ
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้เรามารู้จักกับคำเชื่อมกันบ้างนะครับ สงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าคำเชื่อมคืออะไร ถ้าอย่างนั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ หลังจากที่เลิกเรียนแล้ว ปุ๊กก็เดินออกมานั่งที่โต๊ะม้าหินหน้าโรงเรียน
ปุ๊กกำลังทำอะไรอยู่ ยังไม่กลับบ้านอีก เรากำลังทบทวนเรื่องคำเชื่อมอยู่อ่ะ คำเชื่อมคืออะไร คำเชื่อมก็คือคำที่ใช้เชื่อมคำวลี ประโยค ข้อความเข้าด้วยกันจ้า แล้วคำเชื่อมเนี่ย มีคำว่าอะไรบ้าง ก็อย่างคำว่าและ แต่ หรือ เลย จึง ดังนั้นจึง พอ ก็ และคำว่า ถ้า ก็ จ้า รู้จักคำเชื่อมแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าเราจะเอามาแต่งเป็นประโยคยังไง ปุ๊กยกตัวอย่างให้ดูหน่อยสิ ได้สิ ก็อย่างเช่น วินและเพื่อนๆ นั่งคุยกันที่ต้นไม้ใหญ่หน้าตึก ในประโยคนี้มีคำว่าและเป็นคำเชื่อมคำ ซึ่งจะเชื่อมคำว่าวินกับคำว่าเพื่อน ประโยคต่อมา คือเพื่อนๆบางคนยอมวิน เพื่อประโยชน์ส่วนตน หรือเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ในประโยคนี้มีคำว่าหรือเป็นคำเชื่อมวลี ซึ่งจะเชื่อมคำว่า เพื่อประโยชน์ส่วนตน กับเพื่อประโยชน์ส่วนรวมจ้า ต่อมาคือวินไม่ทันเห็นแก้ว จึงเดินชนอย่างแรง ในประโยคนี้มีคำว่าจึง เป็นคำเชื่อมประโยค ซึ่งจะเชื่อมประโยคที่ว่า วินไม่ทันเห็นแก้ว กับเดินชนอย่างแรงจ้า มาดูอีกสักประโยคนะ ถ้าประชาชนอยากให้ประเทศเจริญ ก็ควรเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าอื่นใด ในประโยคนี้มีคำว่าถ้า ก็เป็นคำเชื่อมประโยค ซึ่งจะเชื่อมประโยคที่ว่า ประชาชนอยากให้ประเทศเจริญ กับควรเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าอื่นใด ยกตัวอย่างประโยคให้ดูตั้งหลายประโยคแล้ว ไหนพิมพ์ลองยกตัวอย่างให้ดูบ้างสิ ดูสิว่าจะเข้าใจหรือเปล่า ขอคิดก่อนนะ ทั้งหมดหยุดเล่นและหันมาฟังกิ่งพูด ในประโยคนี้มีคำว่าและเป็นคำเชื่อมประโยค ซึ่งจะเชื่อมประโยคที่ว่า ทั้งหมดหยุดเล่นกับหันมาฟังกิ่งพูด ใช่แล้วจะพิมพ์ ถูกต้องเลย พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วจ้ะ ถ้าอย่างนั้นพิมพ์จะลองยกตัวอย่างให้ดูอีกสักประโยคก็แล้วกัน เธอจะเลือกคนดีมีความสามารถ หรือเลือกคนที่ซื้อเสียง ในประโยคนี้มีคำว่า หรือเป็นคำเชื่อมประโยค ซึ่งจะเชื่อมประโยคที่ว่า เธอจะเลือกคนดีมีความสามารถ กับเลือกคนที่ซื้อเสียงจ้า ใช่แล้วจ้า ขอบคุณปุ๊กมากนะ เราเข้าใจแล้วล่ะ
หมดเวลากันอีกแล้วนะครับน้องๆ ถ้าทำความเข้าใจเรื่องคำเชื่อมก็ไม่ยากนะครับ เอาไว้เรามารู้จักกับเรื่องสารสนเทศกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วคงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ